สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 68 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับท่านผู้ชมงวดที่จะออกวันที่ 16 นี้นะครับ ซึ่งก่อนสรุปลุงยาจะทำสูตรให้ดู 1 สูตรนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นสูตร จับคู่เลข 2 ตัวเลยนะครับ สูตรนี้เขาก็จะมาบนล่างนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้ต้องจับบนล่างนะครับ ก็เข้ามาตรงๆ 2 งวดแล้วนะครับ สำหรับแนวทางของสูตรก็จะใช้รางวัลที่ 1รางวัลที่ 1 กับเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เอามาบวกลบกันนะครับ เข้ามา 2 งวดนะครับท่านผู้ชม งวดแรกก็จะเป็น เอารางวัลที่ 1 ตั้งนะครับ แต่ว่าแบ่งครึ่งก็คือ 506 506 356ลุงยาจะจดรางวัลที่ 1 ก่อนนะครับ 506 356 506 356 แล้วก็ล่าง 31ล่าง 31 นะครับ ก็จะใช้ บวกกันนะครับ แบ่งครึ่ง 506 506 ครึ่งหนึ่งแล้วก็ 356 356 นะครับ บวกกัน ได้เลข 12 นะครับ ได้เลข 5 ได้เลข 8 บวกไม่ต้องโทษนะครับท่านผู้ชม ผลลัพธ์ที่เลข 58 ก็ใช้เลข31 นะครับ 2 ตัวล่างเอามาลบนะครับ ลบกับขออภัยผลลัพธ์ 852 นะครับ แล้วก็ใช้เลขล่าง 31 เอามาลบนะครับ ลบกันนะครับ2ลบ1ได้เลข 1 นะครับ3ลบ5ได้เลข 2ได้เลข 2ก็เลข 1 นะครับ ผลลัพธ์ก็เอาเลข 2ก็เลข 1เลข 2ก็เลข 1 มาตั้งนะครับ เลข 2 1 ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมมาตั้ง แล้วก็นับเพิ่ม 2 3 4 1 2 3 นะครับ และบวกกันในแถว 4 5 6 7 8 9ได้เลข 9 3 4 5 6 ได้เลข 6 นะครับ เลข 9 ลดแต้มเหลือเลข 8 นะครับ 6 ลดแต้มเหลือเลข 5ก็จะได้คู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ8558 นะครับ8558นะครับกลับตัวด้วย เพราะว่าสูตรนี้ไม่ได้วางตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม ทำงวด 356 356 นะครับ ออก 646 แล้วก็ 58 6 4 6 2 ตัวล่าง 58 นะครับ งวดนี้ 58 มาเลขล่างนะครับท่านผู้ชมมาเลขล่าง จะมาแบบฟลุกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ สูตรนี้ เลขคู่เดียวเลยคู่เดียวเลยบนล่าง แต่ว่าต้องจับบนล่างนะครับ มาดูงวดที่แล้วงวดที่ 2 นะครับ งวดที่แล้วงวดที่2 074 646 074นะครับแล้วก็646 2ตัวล่าง58ใช้074แล้วก็646นะครับ2ชุด074นะครับแล้วก็บวก646บวกกันนะครับได้เลข10ได้เลข1ได้เลข6ได้ผลลัพธ์610นะครับแล้วก็เอา58มาลบ เอา2ตัวล่างมาลบนะครับ8ลบ10เหลือเลข2นะครับ5ลบ10เหลือเลข5ได้เลข5กับเลข2นะครับ6ลดเหลือ5 6ไม่ใช้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เหลือ5ไม่ใช้นะครับใช้แค่เลข2ตัว เอา52มาตั้งนะครับ5เพิ่มเป็น6เป็น7 2เพิ่มเป็น3เป็น4นะครับ แล้วก็บวกกันได้เลข8 7 8 9ลดแต้มนะครับเหลือ7 9ลดแต้มเหลือ8 7 8 8 7ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วมาเลขบน8ลดแต้มเหลือ7ก็อาจจะมาล่างก็ได้นะครับ งวดที่แล้วออก978แล้วก็ล่าง77 978นะครับ2ตัวล่าง77ก็คือจุดนี้เลขเขาก้ำกึ่งบนล่างนะครับก้ำกึ่ง78 87นะครับ8ลดแต้มเหลือ7ก็มาล่างก็ได้นะครับดังนั้นเอาแค่จุดเดียวนะครับบนล่างเลย จับบนล่างเลยนะครับ ออก78บนนะครับ ก็คือลดก็ได้7ก็จะได้77อยู่นะครับ7ลดเหลือ6ตัวเลขก็จะเยอะเอาแค่ชุดเดียวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดก่อนที่เลข58ก็มาจากลดนะครับออก6 4 6 5 8 5ลดแต้มเหลือ4ได้เลข4บนนะครับ8ลดแต้มเหลือ7ก็ยังไม่ได้บนอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมถ้า8ลดแต้มเหลือ7 5ลดแต้มเหลือ4 4 7ถ้าจับ4 6โดดมาตรงนี้ก็ไม่น่าจะ <laughs> ใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชม อย่างงวดที่แล้ว8ลดแต้มเหลือ7 7ลดแต้มเหลือ6ก็ยังได้7 7อยู่ นะครับ8ลดแต้มเหลือ7แล้วก็ตรงนี้เป็น9กดตรงนี้ก็ยังได้9 7นะครับท่านผู้ชมถ้า8ลดแต้มเหลือ7นะครับ8ลดแต้มเหลือ7ตรงนี้เลข9ก็ยังได้7 9บนอยู่นะครับได้7 9บนอยู่7ตัวนี้แล้วก็9ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวเลขบนนะครับเป็นแนวเลขบน9ตรงนี้7ตรงนี้นะครับ9กับ7แล้วก็งวดนี้นะครับ5ลดแต้มเหลือเลข4นะครับ เลข4กับเลข6เลข4กับเลข6นะครับท่านผู้ชม หลักร้อยกับหลัก10นะครับ6หลักร้อย4หลัก10ก็ได้อยู่นะครับถ้าเป็นเลข <laughs> ได้อยู่ นะครับสำหรับเลขบน นะครับ 9 หลักร้อย 7 หลัก 10 9 7นะครับ จับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม 78 87 บนล่างมาดูงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 นี้ งวดวันที่ 16 นี้นะครับ ลองดูสูตรนี้ 8 7 6 9 7 8 ตั้ง 8 7 6 9 7 8 นะครับ ล่าง 7 7 แบ่งครึ่งนะครับท่านผู้ชม แบ่งครึ่ง 8 7 6 แล้วก็ 9 7 8 นะครับ เอามาตั้ง 8 7 6 9 7 8 นะครับ บวกกันได้เลข 14 ได้เลข 14 ได้เลข 17 7 4 4 นะครับ 7 4 4 ลบ 77 นะครับ ลบ 77 2 ตัวล่าง 14 ลบเหลือ 7 ลบ 7 เหลือเลข 7 นะครับท่านผู้ชม 14 ลบ 7 เหลือ 7 อันนี้ 13 ลบ 7 เหลือ 6 นะครับ ก็คือ 4 ยืม 4 มา 1 เป็น 14 14 ลบ 7 เหลือเลข 7 4 4 ถูก 4 ยืมเป็น 1 แล้วเหลือ 3 นะครับ ยืม 7 มา 1 เป็น 13 13 ลบ 7 เหลือเลข 6 ผลลัพธ์ที่ 6 7 นะครับ เลข 6 กับเลข 7 เลข 6 กับเลข 7 ตั้งนะครับ เลข 6 กับเลข 7 6 7 8 7 8 9 นะครับ 5 กับ 6 เป็น 10 21 นะครับ 21ใช่ไหมเอ่ย 7 กับ 6 เป็น 13 บวก 5 21 8 9 เป็น 17 24 นะครับ 24 4 ลดแต้มเหลือเลข 3 1 ลดแต้มเหลือเลข 0 นะครับ ได้เลข 0 กับเลข 3 นะครับท่านผู้ชมได้เลข 0 กับเลข 3 นะครับ ถ้าเลข 3 ลดแต้มเหลือเลข 2 นะครับ เหลือเลข 2 เป็นเลขบนนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขบน 4 ก็เป็นเลขบนนะครับ <laughs> 2 4 4 2 นะครับท่านผู้ชม 4 2 9 4 2 9 หรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลักร้อยได้เลข890 นะครับท่านผู้ชมดังนั้น4 หลักร้อยไม่เข้าสูตรเลยนะครับ แต่ว่า 2 เลขบนได้อยู่นะครับ 2 หลัก 10 เลขบนได้อยู่2 2 9 2 9 เลขบนได้อยู่ แต่ว่าชุดนี้ชุดเดียวเลย 3 กับ 0 นะครับท่านผู้ชม 3 กับ 0 ชุดเดียวเลยนะครับสำหรับ สูตรนี้ อ่ะครับท่านผู้ชมสรุปชุดนี้นะครับ 03 03 03 นะครับเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียว 0330 จับบนล่างนะครับท่านผู้ชม กลับตัวด้วยนะครับ 0330แต่ว่าเลขบนมี0หลัก10อยู่เลขล่างก็มี0หลัก10อยู่นะครับ ก็เดาไม่ถูกว่า 0330 จะมาบนหรือล่างนะครับ แต่ว่าเลขล่างมีเลข3อยู่นะครับ มีเลข3ดังนั้นคลิปนี้ลุงยาจึงเอาสูตรนี้มาสรุปเป็นเลข2ตัวล่างนะครับ เป็นสูตร สูตรเสริมเลขล่างอีกทีเดี๋ยวตัดภาพไปสรุปเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแคปแนวทางของสูตรในคลิปนี้ไว้นะครับ ครับท่านผู้ชมสรุป เลขท้าย2ตัวล่างนะครับ งวดวันที่16นะครับ ทุกๆเลขมาจากสูตรนะครับท่านผู้ชมสูตรที่ลุงยาได้ ลงโพสต์ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมสรุปสูตรนี้ได้เลข 8079 ตัวเลข 4 ตัวนะครับ แล้วก็มาวินกัน 08 07 09 78 79 98 นะครับ แล้วก็สูตรต่อไป0บน8ล่างนะครับ สูตรนี้น่าจะลงไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับ8หน่วยล่างจะมี 08 18 98 78 นะครับ แล้วก็สูตรต่อไปก็จะเป็น 109 นะครับท่านผู้ชมหลัก 10 หลัก 10 มี 1 มี 0 มี 9 18 98 19 92 นะครับ 08แล้วก็ 93 ตัวเลขก็จะอยู่ในชุดนี้นะครับ ประมาณ 10 ชุด 12 13 ชุดนะครับ สูตรนี้ได้เลข 3 นะครับท่านผู้ชมไม่ได้วางตำแหน่งนะครับเป็น ไม่ได้วางตำแหน่งว่าจะมาหลัก 10 หรือหลักหน่วยนะครับ มาด้วยกัน 4 งวดแล้วจับไว้ที่ 13 <laughs> ตัวเด่นที่สุดเลยนะครับ13 แล้วก็สูตรต่อไปก็จะเป็นเลข 1 หลัก 10 สูตรนี้มางวดเว้นงวดนะครับท่านผู้ชม เป็นสูตรที่แตกงวด 58 นะครับงวดก่อนงวดที่แล้วนะครับ ก็จะมี 19 12 13 14 เลข 4 จะไม่จำนะครับท่านผู้ชมเลข 4 อาจจะเป็นเลขดับงวดนี้นะครับสำหรับเลขล่าง นะครับ7บวก7เป็น 14 นะครับ 4 อาจจะดับนะครับท่านผู้ชมใช้เลข 2 ตัวล่างบวกกัน8บวก5เป็น 13 นะครับ 3 ไม่มา3บวก1เป็น 4 4 ไม่มา6บวก3เป็น 9 9 ไม่มานะครับ5บวก0ได้เลข 5 5 ไม่มา6บวก2เป็น 8 8 ไม่มาอันนี้ 0 0 ไม่มานะครับ6 6กับ0ได้เลข 6 6 ไม่มา2กับ0ได้เลข 2 2 ไม่มา8กับ7เป็น 15 5 ไม่มา6กับ0ได้เลข 6 6 ไม่มา8กับ5เป็น 13 3 ไม่มา6กับ3เป็น 9 9 ไม่มา3กับ2เป็น 5 5 ไม่มา5กับ4เป็น 9 9 ไม่มานะครับ ก็น่าจะดับเลข 4 นะครับท่านผู้ชมเลข 4ลุงยาจึงไม่จับนะครับ ตอนที่ทำคลิปก็คือจากเลข 4 เป็นตัวกันนะครับ ดังนั้น 4 จะไม่มีในนี้นะครับท่านผู้ชมในนี้มีเลข 0 1 2 3 8 9 นะครับ เลข 7 จะเป็นตัวกันนะครับท่านผู้ชมเลข 7 จะเป็นตัวกัน สูตรนี้เข้ามาบนล่างนะครับ เป็นสูตรแตก 78 งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมสูตรนี้ สูตรแตก 78 งวดนี้งวดที่ 8 แล้วนะครับ ก็คือ 7 งวดเขาเข้าชุดบนล่างบนล่างนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วมาบน ก็จะมี 91 92 94 24 นะครับสำหรับเลขล่าง เลขล่างจะไม่จับเลข 4 นะครับท่านผู้ชมจะ ก็คือเลข 4 จะมี 24 นะครับ 24 แล้วก็94 94 จะไม่จับนะครับท่านผู้ชม 94ก็จะจับ 92 91 19 นะครับ 21 14 ก็จะตัดนะครับท่านผู้ชม จะเป็นเลขบนนะครับ เลขบนยังไม่ได้สรุปนะครับ แต่ว่าชุดนี้ท่านผู้ชมต้องจับเลขบนนะครับ เลขบนด้วย 92 91 94 24 21 14เป็นเลขบนด้วยนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง เมื่อกี้นี้ <laughs> สูตรเมื่อต้นคลิป 0330ลุงยาเอามาเป็นตัวกันนะครับ เพราะอาจจะมาแบบฟลุกๆนะครับท่านผู้ชม ระหว่างเลข 0 กับเลข 1 เลข 1 มาแรงฝ่านะครับ เลข 1 เลข 1 มาแรง แต่ลุงยาแปลกใจตรงเลข 14 ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม 1 หลัก 10 หรือจะมา 14 มี 13 และ 14 อีกตัวนะครับ เลขดาบอาจจะมานะครับ เอา 14 อีกเลขหนึ่งนะครับ กันพลาด 4 เลขดับก็เอาเลข 4 อีกตัวนะครับ14ลดแต้มเป็น 03 นะครับ ตัวกันที่เด่นที่สุดเลยก็จะเป็น 13 นะครับท่านผู้ชมกันเด่น 13 นะครับ แล้วก็ 03 03 นี่ต้องจับบนล่างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ 97 นะครับ 97ก็จะมี 12 เลขเด่นนะครับ12ตัวกันเด่นนะครับ เลข 1 จะเป็นวางตำแหน่งไว้ที่หลัก 10 นะครับท่านผู้ชมหลัก 10 เลข 1 เลข 8 หลักหน่วย เลข 9 หลัก 10 นะครับ แล้วก็เลข 0 หลักหน่วยหลัก 10 นะครับท่านผู้ชมเลข 0 หลัก 10 หลัก 10 มี 3 เลข 9 0 1 หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยมีเลขเดียวเลข 8 แล้วก็ตัวกันจะมี 3 กับ 2 นะครับ กันมาหลักหน่วย ดังนั้นตัวเด่นในชุดเด่นนะครับ อันนี้คือชุดกันนะครับ 13 กับ 97 นี้ตัวกัน กันเด่นนะครับ เด่นที่สุดเลยก็จะเป็น 18 นะครับท่านผู้ชม 18 กับ 19 นะครับ 18 กับ 19ท่านผู้ชมต้องกลับตัวด้วยนะครับสำหรับเลข 19 เพราะว่า 1 มาหลัก 10 นะครับ 9 ก็มาหลัก 10 1 ก็มาหลัก 10 1991 ท่านผู้ชมต้องกลับตัวนะครับ แล้วก็ 9 98 98 นะครับ 98 08 98 08 แล้วก็ 97 13 โดยเฉพาะเลข 1 ถ้าท่านผู้ชมมีเลข 1 วางเลข 1 ไว้ที่หลัก 10 นะครับท่านผู้ชม 18 12 13 10 ไม่น่าจะมาด้วยกันเพราะ 0 อยู่หลัก 10 หรืออาจจะมา 10 นะครับ <laughs> เลขพี่น้อง <laughs> เลขพี่น้องจะมา 10 หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 ชุดนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ ตัวเลขที่จะต้องกลับตัวก็จะมี 118 กับ 81 นะครับ 18 8 ขออภัย 19 91 ที่จะต้องกลับตัว เด่นที่สุดก็จะเป็น 19 18 เอาลุงยาจะเขียนว่าเด่นที่สุดนะครับท่านผู้ชม เด่นที่สุด เด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดก็จะเป็น 19 นะครับ 19 18 19 18 13 13 97 98 13 97 97 98 แล้วก็ 08 นะครับ <laughs> เด่นที่สุด 6 ชุดนะครับท่านผู้ชม 19 18 13 08 98 97 นะครับ อันนี้เด่นที่สุดนะครับท่านผู้ชม เด่นที่สุดอ่ะ เด่นที่สุดนะครับ ฟันธงเลขไหนไม่ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ฟันธงเลขไหนไม่ได้ อ่ะ เอาเป็นเด่นที่สุดเลยนะครับ ต้องกลับตัวนะครับท่านผู้ชม ต้องกลับตัวนะครับ อ่ะ เขียนเยอะตาลายเลย <laughs> นะครับ ท่านผู้ชมแคปไว้นะครับ งวดนี้ขอให้ได้นะครับ อันนี้คือเด่นที่สุดละ 19 18 13 97 98 08 แต่ท่านผู้ชมต้องกลับตัวด้วยนะครับ ก็จะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 14 14 ชุดเองนะครับ ตัวที่วงจับเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็กลับตัวกันทุนคืนนะครับ 15 ชุด 30 ชุดเลขล่าง เลขบนเลขไม่เยอะนะครับ เลขบนลุงยาเพิ่งทำไปประมาณ 3-4 สูตรนะครับ ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งก็คือเป็นสูตรที่ซื้อสลากกินแบ่งได้รัฐบาลได้นะครับ <laughs> เป็นสูตรที่น่าคิดว่าน่าจะแตกนะครับ สูตรนั้น เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับลุงยาจะสรุปแนวทางเลขท้าย 3 ตัวบนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ